สวัสดีครับ ผมโอภาสนะครับ บ้านและที่ดิน วันนี้ก็มาทำงานครับ เอาแมคโครมาปรับเกลี่ยถนนนะครับ แล้วก็ในแปลงนะครับ แปลงนี้นะครับที่เคยรีวิวไปแล้วนะครับ 50 ตารางวา 65,000 นะครับ อยู่ที่คลอง 22 ตำบลศรีสักกระบือนะครับ ตอนนี้ก็ มาปรับเกลี่ยถนนนะครับ ให้รถสามารถ สัญจรได้สะดวกนะครับ เข้าออกได้ง่ายนะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็อยู่ที่คลอง 22 นะครับ เสนอขายที่ 65,000 นะครับ นี่นะฮะหมุดก็อยู่นะอยู่ ในแปลงก็ต่ำกว่าถนนประมาณสัก 50-60 เซนนะครับ ก็ถมได้นะครับ ฝั่งตรงข้ามก็มีดินถมไว้เล็กน้อยแล้วนะครับ พอจะจอดรถได้นะครับ แปลงนี้มีถนนสองด้านนะครับ ถนนด้านที่ปรับเกียร์นะครับ แล้วก็ถนนด้านหลังนะครับ ถนนด้านหลังนี้กว้างประมาณ 6 เมตรนะครับ แล้วก็ถนนที่ปรับเกียร์เป็นถนนด้านหน้านะครับ กว้างประมาณสัก 8 เมตรได้นะครับ เนี่ยด้านหลังยัง รกอยู่นะครับ ยังไม่ได้จัดการตอนนี้จัดการด้านหน้าก่อนนะครับ ที่ดินแปลงนี้หันหน้าทางด้านทิศตะวันออกนะครับ หลังแปลงก็อยู่ทิศตะวันตกนะครับ สามารถเข้าออกได้ ด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับ จากหน้าโครงการนะครับ คือถนนลาดยางเข้ามาหาแปลงนะครับ ประมาณ 900 เมตรนะครับ เข้ามาถึงแปลงนะครับ รถกระบะเข้าได้นะครับ สะดวกนะครับ รถเก๋งต้องค่อยๆเข้ามาหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะปรับเกียร์ก่อน นะครับ ก็คงจะเข้าสะดวกมากขึ้นนะครับสำหรับรถเก๋ง นะอันนี้ในแปลงนะครับ สำหรับใครสนใจแล้วกันนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ พื้นที่ 50 ตารางวา 65,000 นะครับ อยู่ที่คลอง 22 นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ พอๆกับราคาประเมินเลยนะครับ เนี่ย ก็สำหรับใครสนใจแล้วกันนะครับ ฝากไว้แล้วกันนะครับ เบอร์โทรครับ 0909092700 นะครับโอภาสนะครับ 0909092700 นะครับโอภาสนะครับ ก็ใครมาดูใหม่ก็ฝากกดติดตามนะครับ ก็จะพยายามรีวิวนะครับ ที่ดินแปลงใหม่ ๆ เข้ามาทุกวันนะครับ ตอนนี้มีเยอะนะครับ มีอยู่ร่วมๆ 20-30 แปลงเลยนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ไปรีวิวนะครับ ก็ ทำงานไปด้วยครับ ก็ เวลาก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ แต่ก็พยายามอยู่ครับ จะพยายามให้รีวิวลงให้ได้ทุกวันนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดติดตามแล้วก็ต้องกดกระดิ่งนะครับ มันจะได้แจ้งเตือนนะครับว่า มีที่ดินเข้าใหม่มาแล้วนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ